ปลาพรมนะครับผม ไซส์ดีหน่อยครับตัวนี้ ดึงอยู่2รอบนะครับ เอาเร็วเร็วเลย ครับเหยื่อก็สูตรเดิมนะครับผมก็เกี่ยวมันหมู แต่วันนี้ขนมปัง ใช้เป็น ใบเตยนะครับผม ขนมปังห่อสีส้มหมดนะครับรอลุ้นกันดูนะครับ ลุยครับผม ครับสวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาลงแพ แม่น้ำเจ้าพระยากันอีกแล้วนะครับผม แพสุรัตน์บางไทรนะครับผม แพนี้ไม่ได้มานานมากนะครับผมประมาณปีครึ่งได้ครับผม นานถือว่านานมากนะครับแพนี้ ผมมาลงเป็นแพที่1นะครับวันนี้ ก็มาเป็นครั้งที่3ได้ครับสำหรับแพสุรัตน์นะครับผม ลงเบ็ดไปแล้วครับตอนนี้ ลงไป5คันนะครับผม ทยอยลงเบ็ดไปตั้งแต่ช่วง7โมงนะครับ ตอนนี้ 7:35 นะครับผมมารับชมแพกันครับผม ไปครับ ครับเริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผม ผักก็มีนิดหน่อยนะครับก็ลอยมาอยู่ครับผม นอนครับ นี่เป็นด้านข้างแพนะครับด้านข้างแพก็ลงเบ็ดได้นะครับผม มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
นี่ครับนี่ก็เป็นด้านในแพนะครับ ประมาณนี้ด้านในแพ มีที่ กันแดดให้นะครับผมนี่ครับไฟหน้าแพ ด้านข้างก็มีครับ อุปกรณ์ที่แพก็จะมีเครื่องนอนให้นะครับผม มีกระติกน้ำแข็งเนี่ย หม้อกระทะ จานถ้วยช้อนนะครับ อยู่ข้างในนะครับ มีพัดลมให้1ตัวนะครับนี่ ปลั๊กไฟตรงนี้ให้นะครับผม ตรงนู้นเป็นแพที่2นะครับผม ก็มีนานาเขาลงอยู่ ก็มีสวิงให้นะครับที่แพ เป็นเก้าอี้เหล็กนะครับนี่ มีให้2ตัวนะครับ ตรงนู้นตัวนึงด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ครับ ห้องน้ำประมาณนี้ครับ ไม่มีน้ำให้นะครับผม ครับสภาพแพประมาณนี้นะครับผม แพที่นี่ก็มีไฟให้นะครับผม แต่ไม่มีน้ำประปาให้นะครับผม สำหรับค่าบริการจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม กะละ300 บาทนะครับ เสาร์อาทิตย์กะละ500 บาทนะครับผม วันนี้ผมมาเป็นกะเช้านะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม มาตามลุ้นกันดูครับคลิปนี้ครับผม มาแล้วครับ แต้มแรกแล้วนะครับผม ตัวเท่าเดิม ตัวเท่าเดิม แต้ม2ครับผม เพิ่งลงนะครับ กินคันเดิมเลยครับ
โดนก่อนละ
อันนี้คือ ไม่มีไส้ ยกขึ้นแน่ ปลาพรมนะครับผม นี่ ไซส์5 นิ้วครับ ได้ครับเนี่ย สุดยอดครับลุ้นกันต่อครับผม
อ๋อรถมาจ่ายอ่ะ
ไซโลครับตะกกไซโล
แบบว่าซื้อเป็นห่อถ้าหมูข้าวเหนียวเจ้าเลย
ครับตอนนี้เวลา9 โมงนะครับผม ลงลูกกุ้งเพิ่มไปนะครับนี่ข้างแพนะครับ ลงไว้3 คันนะครับผม หน้าแพ5 คันครับลงไว้5 คันแต่ก็หน้าดินนะครับผม แล้วก็มีด้านข้างแพด้านนี้ คันหนึ่งครับ
โอ้หมดตุก
นี่ครับ9 โมงนะครับ ผักก็ยังมีลอยมาเรื่อยๆครับผม แต่ไม่เยอะนะครับ
หมดทุกอย่างมีการทำไปได้ อย่างนั้น ตะกั่ว กับก็ ไม่อย่างนี้
หมาย1 แต้มครับ แห้งๆอย่าละ มาครับตะโกครับอีกหนึ่งแต้มครับเนี่ยไซส์ดีหน่อยครับตัวนี้
เอ๊ะข้อที่สอง โอ้โหมันสองทีหยอกหยอกเลยนะ
ตะโกอีกหนึ่งแต้มครับผม น่าเสียละ เออมา ตะโกกอีกหนึ่งแต้มครับ กำลังยืนดูผักอยู่นะครับผม กินพอดีเลยครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับผม กินตรงหน้าอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ดึงอยู่2รอบนะครับ แต่ไม่ซ้ำ ผมก็เลยไม่ได้วัดนะครับ ปลาทูขึ้นมาเลยครับ โอ้ตัวพอได้อยู่เว้ย ไปละ กำลังปิดเปิดกล้องอยู่นะครับเนี่ย ใช้ดีหน่อยครับแต้มนี้ สวิง เอาเลยเอาเลยเลย กิน2คันเลยนะครับผม ไหนตักไหม ไหน นี่เหรอ นี่ยกขึ้นเลย นี่ครับ2แต้มติดครับผม ไม่ได้อยู่ มัดเหยื่อก่อน หนึ่งแต้มครับผมตะกบครับ
ใช่ขั้นแรกเหรอ
มาครับ มาติดๆกันเลยครับผม
รุดไปรุดไป
มาครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม3คันละ มาอยู่ ครับตอนนี้เที่ยงตรงแล้วนะครับผม ปลาก็กินเรื่อยๆครับผม แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นไซส์แว้นเลยนะครับผม ไซส์ทอดเลยครับ ไซส์ทอดกรอบ มาตามลุ้นกันต่ออีกครึ่งวันนะครับผม
หยอกหยอก
อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์ทอดกรอบครับวันนี้ หนึ่งแต้มครับผม ครับตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ครับผมผักลอยมาเต็มเลยนะครับผม นู่นครับทางนู้นอีกที่ไกลๆนู่นครับ น่าจะยาวเลยนะครับผม ผมก็คันขึ้นหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เกือบไม่ทันนะครับผม ครับตอนนี้เวลา บ่ายสองโมง นะครับผม ผักก็เริ่มเข้าตั้งแต่ช่วง บ่ายโมงครึ่ง นะครับ เมื่อกี้มีช่องว่างนะครับมีช่องว่างผมก็เลยตีลงไป5คันเลยครับผม ลงแล้วก็คัน หลบผักไว้นะครับผมแล้วก็เชือกผูกไว้อีกทีนึงครับ อีกชั่วโมงนึงครับประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาดูกัน มารอลุ้นอีกทีนะครับว่าผักจะหมดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็คง เก็บของกลับบ้านครับผม รอลุ้นให้ผัก ลอยไปหมดแล้วครับผม ตอนนี้ บ่ายสองโมงห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดขึ้นมานะครับที่ลงหลบผักไว้ เดี๋ยวมาลุ้นไม้นี้กันแล้วก็มาชมผลงานปลารวมกันครับผมไปครับ ครับผมได้มาแล้วครับ1แต้มนะครับ เหลืออีก4คันนะครับผม เอ้า เฮ้ยหลุดโอ้ เมื่อกี้ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับหมุนมาติดเชือกแพนะครับก็เลยหลุดไปครับปลา ตอนนี้บ่าย 3:10นะครับผม ผมเก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับ พอเก็บเบ็ดเสร็จผักออกหมดแล้วครับโล่งแล้วนะครับ อากาศร้อนด้วยครับวันนี้ ยิ่งช่วงบ่ายก็ยิ่งร้อนนะครับแดดก็จะไล่เข้ามาเรื่อยๆครับแต่มีที่บังแดดอยู่ครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เราก็ไปดูผลงานปลารวมกันครับใช้เวลาตกไม่เยอะเท่าไหร่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เริ่มลงเหยื่อตั้งแต่7 โมงนะครับผม7 โมงตกถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ครับผมไปดูผลงานปลารวมกันครับ
ครับผลงานปลารวมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนมากก็เป็นปลาตะโกกนะครับผม แล้วก็มีปลาพรมแต้มหนึ่งนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม